ใหม่ดาวิกาสุดกลั้น ปล่อยโฮกลางวงสื่อ หลังถูกกล่าวหาไม่ดูแลพ่อป่วย เผยคนใกล้ตัวปล่อยภาพพ่ออาการหนัก ดราม่าร้อนแรงที่ทำให้ชื่อของใหม่ดาวิกาโฮเน่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เกิดขึ้นหลังจากเพจดังรายหนึ่งได้ปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับนางเอกดัง ที่มีอักษรย่อมดวกไม่ดูแลพ่อที่กำลังป่วยทำให้หลายคนพุ่งเป้าไปที่เธอ แม้จะยังไม่มีการระบุชื่อชัดเจน แต่กระแสบนโซเชียลก็ทำให้ชื่อของใหม่ดาวิกา ถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องทันที ส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย หลายคนตั้งคำถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ในขณะที่แฟนคลับของเธอต่างพยายามออกมาปกป้อง และรอคำชี้แจงจากเจ้าตัว ต่อมาเกล้าน้ำพราวผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกา ซึ่งอยู่เคียงข้างเธอมานานกว่า 17 ปี ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเพื่อยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง พร้อมเผยว่าใหม่เป็นคนที่ดูแลพ่อมาโดยตลอด แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดในอดีต ที่พ่อเลือกเดินออกจากชีวิตเธอไปสร้างครอบครัวใหม่ก็ตาม เกล้าเปิดเผยว่าใหม่ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อมาตลอด ซื้อบ้านซื้อรถและให้เงินพ่อทุกเดือน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือพ่อมีปัญหาเรื่องแอลกอฮอล์และมักจะขอเงินอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ใหม่รู้สึกเสียใจมาก อย่างไรก็ตาม การออกมาเคลียร์ของผู้จัดการส่วนตัว ไม่ได้ทำให้กระแสข่าวซาลงแต่อย่างใด สุดท้ายใหม่ดาวิกา ตัดสินใจออกมาชี้แจงด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชัน X Twitter โดยเธอได้พิมพ์ข้อความร่ายยาวเพื่อเล่าความจริงในมุมของเธอ ยืนยันว่าเธอไม่เคยทอดทิ้งพ่ออย่างที่เป็นข่าว เธอยังคงช่วยเหลือดูแลเท่าที่สามารถทำได้ แต่เมื่อข่าวลือยังคงลุกลาม และผู้คนต่างพูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องทำให้ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่เธอเข้าร่วมงานเบรฟดิวไลสื่อมวลชนก็ได้มีโอกาสสอบถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจขึ้น เมื่อใหม่พยายามกลั้นน้ำตา แต่สุดท้ายเธอก็ปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์จนไม่สามารถให้สัมภาษณ์ต่อไปได้ เมื่อถูกถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้น ใหม่ยอมรับว่าเธอไม่อยากพูดเรื่องครอบครัว เพราะมันกระทบหลายฝ่าย โดยเฉพาะคุณแม่ของเธอที่เสียใจมาก แต่เธอก็เข้าใจดีว่าเรื่องนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เธอจึงต้องออกมาอธิบายในสิ่งที่เธอสามารถพูดได้ ใหม่เล่าถึงจุดเริ่มต้นของข่าวลือนี้ว่า มาจากเพจอีซอซึ่งทางเพจได้รับข้อมูลจากบุคคลปริศนา หลังจากที่มีการโพสต์ข่าวออกไป ทางเพจก็ได้ติดต่อมาหาเธอและผู้จัดการส่วนตัว เพื่อบอกว่าพวกเขาได้รับข้อมูลนี้มาจากใคร พร้อมส่งหลักฐานที่ได้รับมาให้เธอทั้งหมด เธอยอมรับว่ารู้สึกขอบคุณที่เพจดังกล่าวยังติดต่อมาหาก่อน เขาทำให้เธอได้รับรู้ข้อมูลหลายอย่างที่เธออาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้เธอช็อกและเสียใจมากที่สุด ไม่ใช่แค่การที่เธอถูกกล่าวหาว่าไม่ดูแลพ่อ แต่เป็นการที่มีคนใกล้ตัวของเธอ เป็นผู้ที่ส่งข้อมูลทั้งหมดนี้ออกไป ใหม่เผยว่าเธอได้รับข้อความจากเพจดังกล่าวผ่าน TikTok และเมื่อเธอได้เห็นว่าใครเป็นคนส่งข้อมูลไป เธอถึงกับพูดไม่ออก เพราะคนที่ทำเช่นนี้ไม่ใช่พ่อของเธอ แต่เป็นบุคคลที่เธอรู้จักเป็นอย่างดี ซึ่งเธอยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับบุคคลนั้น ทำให้เธอไม่แน่ใจว่าเจตนาของการกระทำนี้คืออะไร แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเธอ คือการที่มีภาพคุณพ่อที่ป่วยหนัก ถูกปล่อยออกมาให้สังคมได้รับรู้ ซึ่งภาพเหล่านั้นเป็นภาพที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และเธอไม่แน่ใจว่าคุณพ่อของเธอรู้ตัวหรือไม่ว่า กำลังถูกถ่ายภาพอยู่ ขณะที่เธอเล่าถึงเรื่องนี้ เธอเริ่มร้องไห้สะอื้น และไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้อีกต่อไป มันมีภาพพ่อที่ป่วยหนักมากๆมีเรื่อง หนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย เสียงสั่นน้ำตาคลอ เมื่อถูกถามว่าคุณพ่อของเธอทราบเรื่องนี้หรือไม่ เธอตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า หนูไม่รู้เลยค่ะ หนูไม่รู้อะไรเลย ก่อนจะร้องไห้หนัก นักข่าวถามต่อว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องได้มีการติดต่อไปทางคุณพ่อหรือไม่ เธอเพียงแค่ส่ายหน้า และไม่สามารถตอบอะไรได้อีก พ่อก็หนักมากค่ะตอนนี้ แล้วก็ หนูเป็นคนนอกค่ะ หมายถึงว่าหนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขา หนูก็ช่วยเท่าที่หนูช่วยได้จริงๆค่ะ หนูไม่สามารถพูดไม่จบประโยคก่อนจะร้องไห้หนัก หลังจากนั้น ผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ได้เข้ามาประคองเธอออกจากวงสัมภาษณ์ และขอให้สื่อหยุดการสัมภาษณ์ทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้โลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก บางคนเห็นใจใหม่ดาวิกา เพราะเธอเป็นฝ่ายที่ต้องเผชิญกับข่าวลือ และกระแสดราม่าอย่างไม่เป็นธรรม ขณะที่บางคนก็ตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ของเธอกับพ่อ และพยายามหาคำตอบว่าเหตุใดเธอถึงบอกว่า ตัวเองเป็นคนนอกในเรื่องของพ่อ ขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าคนใกล้ตัวที่ปล่อยข้อมูลเหล่านี้คือใคร และทำไปด้วยเหตุผลอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือ เรื่องนี้ได้สร้างบาดแผลให้กับใหม่ดาวิกาอย่างหนัก และทำให้เธอเจ็บปวดจนถึงขั้นร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณพ่อของเธอจะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือไม่ และบุคคลปริศนาที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือใคร ต้องติดตามกันต่อไป